เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไร สัก
ฉันถามคนในสปอร์ตคลับ ไม่มีใครเห็นมันมาขี่ม้าอีกเลย แหม เป็นฉันฉันก็ไม่กล้ามาหรอกจ้ะ
พี่สา
ชัด
ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณ
เรื่องอะไรคะ
อืม นี่เอาเสื้อสูทออกมาทำไมเยอะแยะอะลูก
ผมกำลังลองดูว่าจะใส่ชุดไหนไปงานเลี้ยงคุณปานรุ้งครับแม่
อ๋อ งานเลี้ยงวันมะรืนไม่ใช่เหรอลูก แล้วทำไมคราวนี้ถึงได้ตื่นเต้นเลือกชุดเองล่ะจ๊ะ ลูกเคยเจอปานรุ้งแล้วใช่ไหม
ยังครับ แต่ที่ผมเตรียมตัวเนี่ยเพราะยาบอกผมว่าคุณปานรุ้งจะชวนเพื่อนที่เรียนเมืองนอกมาร่วมงานด้วย ผมก็เลยต้องแต่งตัวดีหน่อยเป็นการให้เกียรติยาครับ
อืมถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะจ้ะ อืม งั้นลูกต้องจำไว้นะนี่ เวลาไปงานเนี่ยลูกจะต้องคอยจับมือหนูยาไว้ตลอด เพื่อที่จะเป็นการให้เกียรติเธอ แล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้ด้วยว่าหนูยาเนี่ยเป็นคู่หมั้นของลูกลูกมีเจ้าของแล้ว พวกแมงหวีแมงวันที่หวังสูงอยากจะตอมลูกมันจะได้ไม่ต้องมายุ่ง
คุณแม่ก็พูดเกินไปครับ ผมก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่ได้เลิศเลออะไร
อืมใครว่าจ๊ะ ลูกของแม่เนี่ยนะเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ผู้หญิงคนไหนก็อยากได้ลูกทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะพวกผู้หญิงที่จับจดไม่มีงานมีการทำเนี่ยนะดีแต่แต่งตัวล่อผู้ชายไปวันๆ ก็หวังสูงอยากจะจับผู้ชายดีๆไว้เชิดหน้าชูตา ยิ่งได้ยินข่าวว่าที่บ้านเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องธุรกิจ ก็ยิ่งอยากจะจ้องจับผู้ชายที่มีหน้าที่การงานดีๆเอาไว้ช่วยไง
แม่อย่าพูดอย่างนั้นนะครับ ยาต้องไม่พอใจแน่ๆถ้ารู้ว่าแม่พูดถึงเพื่อนเขาแบบนั้น
แหมก็แม่ก็พูดเพราะว่าหวังดี อ่ะ นี่ เทพลูกต้องจำไว้นะว่าลูกเนี่ยมีเพชรน้ำหนึ่งอยู่ในมือแล้วคือหนูยา ไม่ต้องไปสนใจพวกกากเพชรกากพลอยหรอก ต่อให้มันสวยยั่วยวนแค่ไหนมันก็เป็นแค่กากเพชรเพชรเนี่ยต้องคู่กับเพชรส่วนของกากกากมันก็ต้องคู่กับของกากกากเข้าใจไหมลูก
ชูนาม ชูนาม
พี่พี่พี่เรียกรปภหน่อยคนต่อยกันตรงนู้นตรงนู้นเร็ว หนีเหรอ หนีเหรอ นี่ แทงเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ชูนามชูนามลูกแม่ โอ้โหลูกลูกชูนามชูนามลูกลูก เอ๊ะไม่ใช่ลูกฉันนี่
หนูไม่เป็นอะไรแม่ โอ้ย กูบอกให้มึงแทงม้าเบอร์เจ็ด มึงดันไปแทงเบอร์สิบมันหมายความว่ายังไง
พี่ชูนามพี่ชูนามเป็นคนบอกผมเองว่าให้แทงเบอร์สิบนะ
นี่มึงยังจะเถียงอีกเหรอเถียง เถียงเหรอ เถียงใช่ไหม
พอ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 ลูกพอพอแล้วลูกพอแล้ว นี่ลูกก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าไอ้เล็กมันไม่ประสีประสาอะไรแล้วลูกไปชวนมันมาด้วยทำไม
ก็เห็นมันอยู่บ้านเฉยๆเฝ้าโรงสีให้พ่อมันไปวันๆมันจะจีบสาวสาวยังไม่มองหนูก็เลยอยากจะสอนให้มันกล้าโลกมันจะได้ดูเท่ๆไงแม่ แต่มึงทำให้กูเสียมาวันนี้มึงเป็นคนแทงเสีย มึงก็ต้องเป็นคนจ่าย
เดี๋ยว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 พอพอแล้วพอแล้วนี่เดี๋ยวมันตายไม่เอาแล้วพอลูก
แม่ ก็หนูหงุดหงิดนะแม่ เออแม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ชูน้ำเดี๋ยวรอแม่ก่อนสิ
เร็วสิแม่
โอ้โห
มาเร็วๆ
นี่ มันเป็นบันไดต้องค่อยเดิน
ช้าจังอะ เร็วสิแม่ ก่อนที่ไอ้เล็กมันจะหาพยานได้ว่าหนูให้มันไปแทงม้าเบอร์สิบจริง
ฮะ นี่หมายความว่าทูนามให้ไอ้เล็กไปแทงม้าตัวที่แพ้จริงๆ
จริงสิแม่อุตส่าห์หลอกลูกเจ้าของโรงสีมาแทงม้าด้วยได้กะจะหลอกเอาเงินมันแทงได้สักแสนสองแสนเอาเงินไปถ่ายรถที่บ่อนเฮียเล้งที่ไหนได้โดนตั้งแต่ม้าตัวแรกกับแม่
โอ้ย นี่วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มันก็อาจจะได้ ไม่รู้ล่ะ ทำอะไรไม่ปรึกษาแม่ก่อนเลย งั้นเอาเงินมาให้แม่ไปต่อทุนด้วย
แม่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 จ๋าแม่แม่
เอามาลูกเอามาเดี๋ยวนี้เลยลูก
แม่
แม่จะเอาไปต่อทุน
ต่อทุนอะไรกันล่ะแม่ คราวที่แล้วแม่เอาของหนูไปตั้งหลายพัน แม่ยังไม่คืนหนูเลยนะ
ก็ช่วงนี้ดวงแม่มันซวยนี่ เอางี้สินี่นี่นี่ ลูกไปยืมเงินหนูตะวัน แฟนเศรษฐีของลูกอ่ะ ฮะไป
แม่ ยายนั่นมันบอกเลิกกับหนูแล้ว
อ้าวมันจะเลิกกับลูกได้ยังไงล่ะ นี่มันไม่รู้หรือยังไงว่าลูกเป็นลูกชายของเฒ่าแก่อารุณเจ้าของโรงงานอาหารกระป๋องแล้วก็ยังมีตึกแถวที่พาหุรัดให้เช่าเยอะแยะแล้วลูกก็ยังเรียนจบกฎหมายมาจากเมืองนอกด้วย
มันรู้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ มันรู้ว่าหนูเป็นลูกเมียน้อยเรียนหนังสือก็ไม่จบมีแม่ติดการพนันเราสองคนถูกไล่ออกจากกองมรดก
อะไรนะ นี่ยายนั่นรู้ได้ยังไง
ถ้าช้าอย่างเงี้ยฉันจะคิดร้อยละยี่ และไม่ต้องเสนอหน้าไปหาฉันอีก
ลมอีหน้าเลือด นี่
นางน้อยกองแกมาตบหน้าฉันทำไมให้ดูนะฉันจะฟ้องเฮียให้เฮียสั่งตำรวจมาลากเขาแกเข้าคุก
ไปฟ้องเฮียเหรอ ไปฟ้องงานไปฟ้องเลย
เอ้ย
นี่แกเอาเรื่องที่ฉันเข้าบ่อนไปฟ้องเฮียแล้วทำให้ฉันกับลูกเนี่ยถูกไล่ออกจากบ้านฮะฉันยังไม่ได้จัดการแกเลยนี่แกจะมาละลานชีวิตลูกชายฉันอีกฉันไม่ปล่อยแกไว้อีกแล้วนี่ นี่นะ นี่นะ ไม่ไหนเคยเชิดหน้าว่าเป็นเมียหลวงไงเหยียบย่ำคนใต้ต่ำไม่ใช่เหรอฮะ
อย่า ใครก็ได้
ของเขาสิ
เรียกตำรวจ
ตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอ
แล้ว
ออกมาเรียกตำรวจเหรอ
เขาจะฆ่าฉัน
ออกมาเดี๋ยวนี้ฮะ
ใครก็ได้
ออกมา
แล้ว
แม่
ฮะ
ตำรวจมา ไปเร็ว
เดี๋ยวพูดทำไมยังเดี๋ยวทูนา
ไปเร็ว